สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับน้องดาวสาวทุนน้อยคนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมากับเกมต้นไม้แห่งโชคลาภมั่งคั่งค่ะเกมต้นไม้จากค่าย PG ค่ะทุกคน วันนี้เตรียมธูปเตรียมเทียนมาแล้วหรือยัง มากันค่ะทุกคนมากับงบค่ะวันนี้525 บาทค่ะกับงบที่เหลือจากครั้งที่แล้วเนาะทุกคนเนาะเหลือจากการถอนไปจากครั้งที่แล้วนะคะ ทุกคนมาวันนี้มาดูกันว่าจะได้เงินกลับไปเท่าไหร่ คำเตือนค่ะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำหน้าเป็นการทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนมาค่ะทุกคนเริ่มต้น bet ดีกว่านะคะทุกคนค้างจากรอบที่แล้วเป็น bet 50นะแต่รอบนี้ขอเบาๆเป็น bet 10 บาทไปก่อนนะคะ ทุกคนเริ่มค่ะเป็นการเริ่มต้นค่ะ เริ่ม มาถึงเริ่มมา 10 บาทแล้วค่ะทุกคน bet 10 เริ่ม 10 ได้ 10 525 บาทยังอยู่ค่ะทุกคนมาถึงโบนัสเลยได้หรือเปล่า ได้โบนัสเลย วันนี้อีกแล้วทุกคนวันดีวันดีบอกเลย วันดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ดาวในการเล่นเกมค่ะใครอยากเห็นดาวเล่นเกมอะไรนะคะปรับ bet เท่าไหร่หรือว่าเติมเงินมาเล่นเท่าไหร่บอกกันได้เลยนะคะ ทุกคนแต่วันนี้ค่ะเงินเหลือจากรอบที่แล้วเนาะ <laughs> เงินเหลือถอนจากรอบที่แล้วค่ะ ก็เลยเอามาเล่นซะเลย ทุกคนตอนนี้คูณสูงสุดคือคูณ4นะจ๊ะคูณสูงสุดคือคูณ4นะจ๊ะ มาทุกคนมาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นั่นไงนั่นไง ได้โบนัสค่ะทุกคนโบนัสการหมุนอีก2ได้โบนัสการหมุนเป็น3ค่ะทุกคน จะมีตัวคูณให้สูงสุดรอบนี้เท่าไหร่นะทุกคนนะบวกกันแล้วจะได้เท่าไหร่นะทุกคนคอมเมนต์มาทายกันได้เลยนะคะ ทุกคนมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะคูณ25จ้า10คูณ25ค่ะทุกคนมาดูรางวัลรวมกันนะจ๊ะ250 บาทจะรับมางามๆเลยรอบนี้ มาถึงปรับ bet ไปเลย สู้ไปเลย bet 20 บาทเรามันคนจริงหรือเปล่า เรามันคนจริงอยู่แล้วทุกคน เป็นไงกันบ้าง มาเงินรางวัล100 บาทแล้ว192 98โอ้ทุกคนวันนี้เป็นอะไรพูดเงินผิดพูดเงินถูกนะทุกคนนะ ตะกุกตะกักก็ว่ากันไป มาจ้ะโบนัสมาให้ไหม เงินรางวัลก้อนโตจ้ะทุกคน520 บาทจ้า มาถึงขนาดนี้แล้ว มันไหลขนาดนี้แล้ว ทุกคนเราต้องสู้ต่อไป มาเงินรางวัล7 บาท มาอีกนี่ไงนี่ไง42 บาทบวกเป็น49ค่ะทุกคน ตอนนี้น้องดาวมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วนะคะทุกคน1,200จ้า มา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน ดวงดีกำลังมาดวงดีกำลังมานั่นไงทุกคนได้ถุงเงินค่ะทุกคน จังหวะนี้จุดธูปจุดเทียนขอเจ้าพ่อต้นโพต้นไทรขอให้ลูกได้แตกนักนัก ขอให้แตกหนักๆนะจ๊ะ มาจ้ะมาจ้ะทุกคนมาลุ้นกันนั่นไงโบนัสมาแล้วค่ะทุกคนโบนัสมาค่ะโบนัส3ตัวจะได้4ตัวหรือเปล่ากระเป๋าโบนัสจ้า กระเป๋าโบนัสสีแดงจ้าทุกคนมาดูหมุนฟรี3รอบนี้นะคะทุกคนการหมุนค่ะหมุนโบนัสนั่นไงเติมมาจ้ะเติมมาจ้ะนั่นไงถุงทองได้ถุงทองมาค่ะทุกคน โอ้โหสูงสุดคือคูณ7จ้าคูณ7คูณ4คูณ4แล้วก็คูณ2เด้อหมาคูณ8มาจ้าสูงสุด จังหวะนี้นั่นไงได้หมุนอีก3คูณจ้าคูณจ้าคูณมาเรื่อยๆเลย คูณสูงสุดตอนนี้คือคูณ10นะทุกคนนะ คูณ11มาจ้ะ11 6 8 3 8มา12คูณ12มาทุกคนรอบนี้ไม่ต่ำกว่า30บอกเลยตัวคูณไม่ต่ำกว่า30ทุกคน40อ่ะ40ดูจากคาดการคาดคะเนทางสายตาแล้วนะคะทุกคนตัวคูณไม่ต่ำกว่า40แน่นอนค่ะ ทุกคนมาลุ้นกันจ้ะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้เลยนะคะทุกคนรอคอมเมนต์จากทุกคนอยู่นะคะ มา มาอีกสูงสุดคูณสูงสุดคือคูณ17 18คูณ18มาแล้วเด้อ ทุกคน จังหวะนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงทุกคน ดอกนี้ดอกนี้ทุกคนดอกนี้ มาจ้ะมาจ้ะคูณ20คูณ20มาเลยคูณ20มาเลยจ้า คูณ21นะคะสูงสุดคูณ21ต่ำสุดคูณ5มาทุกคน เขย่าต้นไม้กันมาเขย่าต้นไม้กันทุกคน เขย่าไปเลย รวมมาจ้ะรวมมาจ้ะรวมมาจ้ะ รวมอ่ะ146จ้าคูณ30 146คูณ30ทุกคน 4,380 บาท ไม่เร็วไม่เร็วตอนนี้ 5,000 แล้วนะทุกคนนะ 5,000 แล้วนะทุกคนขอปรับ bet ไปเลยดีกว่าขอสู้สุดใจ ขอปรับ bet ไปเลยปรับ bet ไปเลยปรับ bet ไปเลยอยากได้เยอะๆนั่นไงเงินเรามา16 บาทแม่จ๋านั่นไง32 บาทมาอ่ะมา48ได้กำไร8 บาทนะทุกคนนะได้กำไรต่อกด8 บาท <laughs> มามันก็มีบ้างมันก็มีบ้าง นักเล่นเกมแบบเรานั้น ตอนนี้เงินในกระเป๋านะจ๊ะ 5,500 แล้วนะคะทุกคน ถือว่าเลิศอยู่นั่นมาลุ้นโบนัสจ้ะ ไม่มีได้ลุ้นเลยจังหวะนี้พี่น้อง มาถอยก่อนถอยก่อนเมื่อกี้ bet 30ก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่นะทุกคน นั่นไงนั่นไง22 บาทมาจ้ะมาอีกดอก24ทุกคนมาอีกจ้า81 บาท มาอีก495ทุกคนแตกขนาดนี้ดอกนี้ดอกใหญ่เป็นการแตกดอกใหญ่มาให้เลยจ้ะพี่จ๋า622 บาท เลิศอยู่เด้อเลิศอยู่เด้อตอนนี้เงินมี 6,000 แล้วเด้อ เลิศหลายเด้อเลิศหลายเด้อ มาลุ้นโบนัสกันทุกคนลุ้นโบนัสกันจ้ะมาลุ้นโบนัสนะ เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อนได้เปล่าได้สิจ้าลุ้นโบนัสได้สิจ้าจังหวะนี้โอ้ทุกคนลุ้นโบนัสขนาดนี้ มา เริ่มที่คูณ1แล้วจ้าทุกคน คูณ1คูณ1แล้วก็คูณ2นะ มาดูกันหมุนกันจะไม่ได้เลยสักรอบเลยหรือไง โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงมีการขู่ต้องมีการขู่ต้องมีการขู่กันเกิดขึ้นทุกคนต้องมีการขู่กันเกิดขึ้น จังหวะนี้บอกเลย สูงสุดคือคูณ3นะทุกคนนะ เยอะอยู่นะตัวคูณนี้มีช่องคูณเยอะนะคะแต่ไม่มีโบนัสให้เพิ่มคูณนะทุกคนนะ ต้องมาดูกันว่าจะได้รอบนี้หรือเปล่านั่นไงจ้ามาแล้วทุกคนตัวคูณแทบเต็มกระดานแล้วนะหรอนับยังได้อยู่นะก็พูดไปนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ดาวในการเล่นเกมนะมารอบนี้ได้คูณเท่าไหร่15ค่ะทุกคน15คูณ30โอ้โหรอบนี้ได้15คูณ30 450 บาทค่ะทุกคนลิ้นมารัวๆเลยนะทุกคนนะ จังหวะนี้นะจ๊ะขอปรับ bet ขึ้นไปอีกหน่อย ขอปรับ bet ขึ้นไปอีกหน่อยไป40 บาทนะโอ้50 บาทเลยแล้วกันทุกคน50 บาทเลยแล้วกัน เมื่อกี้40ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นั่นไงนั่นไงได้มา20นั่นไงโคมทุกคนโอ้70 บาท เลิศเลิศบอกเลยได้กำไร10 บาทเมื่อกี้แต่ก็ ไม่อยากจะพูดนะทุกคนนะ มานั่นไง35ทุกคนนั่นไง80มาจ้าโอ้โห ขอแบบแตกหนักๆหน่อยได้ไหมนั่นไงมาแล้วมาแล้วทุกคนนั่น440โอ้โหมาอีกมาอีกไหลมาอีกถุงเงินมา 2,000 ทุกคนโอ้825ทุกคนโบนัสจะมาหรือเปล่า ทุกคนหมื่นแตกแล้วจ้าหมื่นแตกแล้วจ้า หมื่นแตกมาแล้วจ้า โอ้โห จังหวะนี้หมื่นแตกมาให้แล้วจ้า เงินรางวัล super mega ค่ะทุกคนมาดูยอดรวมกันว่าเราได้เท่าไหร่กับเงินรางวัล super mega นี้ 4,047 บาทถือว่าไม่น้อยไม่น้อยเลยจริงๆทุกคน bet 50 นี้คือแบบโอ้ยดีอยู่นะดีอยู่นะดีอยู่นะตอนนี้เงินในกระเป๋านะคะทุกคน 14,458 บาทมาสู้กันกับ bet 50 ต่อไป ไหมก่อนนั่นไงทุกคน เกือบแล้วจ้าเกือบแล้วจ้าเกือบได้สิจ้า ไหมก่อนนั่นไง7 บาท จะไม่มีต่อให้กันเลยทุกคน จังหวะนี้ก่อนยังไงก่อน ยังไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงทุกคน bet 50ยังอยู่ขอเลี้ยง bet 50ก่อนคนขอ bet 50นั่นไงว่าอะไร25 บาทมาจ้า มาอีกไหลมาอีกสิจ้า1,200ทุกคน1,200โอ้1,500มาจ้ะโอ้ ทุกคน ดอกนี้อยากจะบอกโอ้โหทุกคนเงินรางวัลก้อนโตมากะ มาค่ะทุกคนมาค่ะ เงินรางวัล super mega มาจ้ะโอ้โหทุกคนดอกนี้คือแบบแตกกระจุยกระจายมากการเขย่าต้นโพต้นไทรต้นนี้ 2,925 บาทเขย่าต้นโพแรงๆเลยจ้าทุกคนต้นโพแห่งโชคลาภนะต้นไม้แห่งโชคลาภมั่งคั่งจากค่าย PG นะทุกคนนะ bet 50นี่คือแบบสูตรจริงกดอีกขออีกขออีก คือแบบเขาแบบ คน มาทายกันนะคะว่าวันนี้ดาวจะได้เงินกลับบ้านไปเท่าไหร่นะ อยากเห็นดาวเล่นเกมอะไรปรับ bet เท่าไหร่หรือเติมเงินมาเล่นเท่าไหร่นะคะทุกคนเล่นช่วงเวลาไหนบอกกันมาได้เลยนะคะทุกคน แต่ดอกนี้ แตกรอบนี้ทุกคนโอ้โหแตกรอบนี้ ไม่แพ้รอบเมื่อกี้เลยจริงๆไม่แพ้เลยจริงๆเงินรางวัล super mega มาค่ะทุกคน ไม่แพ้กันเลยจริงๆเงินรางวัลโอ้โหทุกคนจังหวะนี้เงินรางวัล super mega มาละจ้า ไม่แพ้กันเลยจริงๆทุกคน 3,640 บาทจ้ะ วันนี้บอกเลยว่าสูตรจริงๆทุกคนเงิน 16,688 บาท ยอดตั้งต้นจากการเหลือจากการถอนครั้งที่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็มาเล่นเนาะยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปจ้าอยากเห็นดาวเล่นเกมอะไรปรับ bet เท่าไหร่หรือว่าเติมเงินมาเล่นเท่าไหร่บอกกันมาได้เลยนะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปจ้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย